สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 3 มิถุนายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับออกมาตอบคำถามกับสื่อเรื่องข่าวกับหงส์นะครับก็ตอบแบบกักนิดนึงเหมือนกันนะรวมไปถึงลิเวอร์พูลนะครับร่วมล่าปาวาในราคา 30 ล้าน แล้วก็ฟานเดอเวนนะครับมีให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าปลื้มลิเวอร์พูลติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smartmatt วัสดุเกรด virgin ปูพื้นที่แข็งแรงทนทานหรูหรานะครับสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน ขนาดเดียวก็แบรนด์อื่น ด้วยความหนาถึง 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายมากมายรับประกันคุณภาพ 15 ปี ใครที่สนใจนะครับสามารถไปสั่งซื้อได้ที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smartmatt หรือโทร 0632081188 นะครับ Premium Craft Pizza ด้วยนะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพหลายสาขาต่างจังหวัด 3 สาขาด้วยเช่นกันโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยครับ อย่าลืมนะครับด้วยความห่วงใยจากซูซูกิด้วยนะดื่มไม่ขับนะครับ โอเค เริ่มต้นฮะมาดูเรื่องราวของอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์กันเลยนะฮะเมื่อวานนี้ก็ มีการปล่อยบทสัมภาษณ์มานะครับจากเว็บไซต์ดังนะครับอย่าง Infobae นะ เขาก็ปล่อยมานะครับ ซึ่งเราต้องบอกกันนะพวกบทสัมภาษณ์พวกอะไรพวกนี้บางทีมันไม่ใช่ว่าสัมภาษณ์ปุ๊บลงปั๊บบางทีเขาอาจจะสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้สัก1สัปดาห์แล้วก็ได้หรือ 2-3 วันแล้วก็เพิ่งเอามาลงก็ได้นะแต่ว่า วันที่เขาตีแผ่ออกมาในเว็บไซต์ Infobae เนี่ย คือเมื่อวานนี้ครับคือวันที่2มิถุนายน ก็สัมภาษณ์หลายเรื่องครับสำหรับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์แต่ว่าไอ้ประเด็นที่มันเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหพิธีกรก็ถามแบบ ตรงกล้าถามตรงๆเหมือนกันเนี่ยว่าคุณมีข่าวนะว่าคุณแบบกำลังจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลไปร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยคุณตอบเรื่องนี้ซิว่าเป็นยังไงอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ตอบแบบนี้ฮะตอบแบบเหมือน ยังไม่ได้ออกตัวแรงมากซึ่งเป็นเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังที่หลังนะอ่ะเขาบอกว่า เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยผมยังใจเย็นๆมากๆผมยังใจเย็นมากๆยังแบบไม่ได้ไปแบบรีบร้อนอะไร เพราะว่าผมเองก็แบบอยู่กับไบรตันมานานทำงานด้วยกันมาหลายปีแล้วผมก็มีความสุขมากๆก็คือเหมือนเป็นการพูดให้เกียรติไบรตันนั่นแหละนะฮะถ้าเกิดว่า สุดท้ายผมไม่ได้ย้ายไปไหนเลยจริงๆผมก็พร้อมที่จะอยู่กับที่นี่ต่ออยู่กับไบรตันต่อแต่ผมรู้ดีว่า มันมีโอกาสที่จะ ย้ายเกิดขึ้น นี่ฮะเดี๋ยวนี่ผมเลื่อนมาให้ดูนะ เห็นไหมครับ โดยเฉพาะท่อนนี้ครับ but I am aware that there will are possibility เนี่ยก็คือมันมีความเป็นไปได้ที่ผมอาจจะได้ย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้ามีข้อเสนอดีๆเข้ามานะ ผมกับสโมสรถ้ามันดีสำหรับผมดีสำหรับสโมสรไบรตันเดี๋ยวเราจะมาหาข้อสรุปร่วมกัน ก็คือเป็นแบบว่าเหมือนเปิดโอกาสเลยฮะว่าจะย้ายออกหรือจะอยู่ต่อได้ทั้งคู่ แล้วก็ถูกถามอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญครับก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย เขาก็บอกว่าโอ้โหไม่ต้องสงสัยเลยวันนี้ today นะวันนี้พรีเมียร์ลีกคือลีกที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าผมเล่นมากับที่นี่แล้วก็ สโมสรถัดไป นะถ้าผมจะย้ายผมก็อยากที่จะอยู่ในอังกฤษต่อนี่แหละ I would like นะเห็นไหม my next club to be the Premier League in the Premier League ก็คือแบบถ้าย้ายก็อยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับสเปคลิเวอร์พูลเห็นไหม นะครับข่าวที่เป็นข่าวด้วยหนักๆมันมีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับตรงผมเข้าใจฮะตอนนี้หลายคนอาจจะได้อ่านบทสัมภาษณ์นี้จากเว็บไซต์นู้นเว็บไซต์นี้หรือเพจนู้นเพจนี้ที่แปลมาให้แล้วก็อาจจะรู้สึกกังวลว่าทำไมอลิสเตอร์ไม่ยอมพูดว่าเฮ้ยจะมาลิเวอร์พูลล่ะทำไมพูดกักๆอย่างนั้น ผมจะบอกอย่างนี้ เคยเห็นนักเตะคนไหนที่ย้ายมาลิเวอร์พูลแล้วแบบพูดกับสื่อก่อนที่จะย้ายมาว่าผมจะไปลิเวอร์พูลแน่ๆผมมาอยู่แล้วทีมเก่าอะไรเงี้ยมันไม่มี บางทีไม่ให้สัมภาษณ์เลยด้วยซ้ำ ไล่ไปดูโกนาเต้ดีอาร์ตกักโปนูนเยสโชต้าอะไรก็ตาม ไม่มีใครมาพูดกับสื่อก่อนว่าผมจะย้ายไปลิเวอร์พูลผมจะย้ายไปลิเวอร์พูลไม่มีย้ายก็คือย้ายแต่ว่าอันนี้สื่อถามไงซึ่งมันก็ต้องตอบกักเพื่อให้เกียรติแฟนบอลไบรตันด้วยซึ่งอันนี้เป็นการตอบคำถามที่ดีแล้วส่วนในเรื่องของข่าวครับผมก็ย้ำกับเพื่อนๆมา <coughs> หลายวันแล้วเหมือนกันว่าสัปดาห์หน้าทุกอย่างน่าจะเสร็จสิ้นลิเวอร์พูลจะพยายามปิดดีลให้ได้ในสัปดาห์หน้าตัวนักเตะเองก็อยากจะปิดดีลให้ได้เสร็จสิ้นในสัปดาห์หน้าเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยว พอเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเขาจะมีไปรับใช้ในทีมชาติอาร์เจนต่อเขาอยากให้มันทุกอย่างเสร็จสิ้นก่อนไปเล่นทีมชาติอาร์เจน นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เผื่อคนยังรู้สึกกังวลอยู่นะฮะคือเมื่อวานนี้ครับโรมาโน่ครับไปโผล่ที่แอปพลิเคชันนะครับ
Guys, Fabrizio Romano.
The Residency ก็เหมือนเป็น แอปอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเหมือนเอาคนดังเอานักบอลเอาอะไรเงี้ยมาเป็นคนตอบคำถามแฟนบอลที่จะเข้าไปตอบ ทิ้งคำถามไว้ในนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นแอปเป็นกระทู้ที่แบบเข้าไปถามถามถามแล้วเดี๋ยว อย่างเงี้ยอย่างล่าสุดเนี่ยเชิญโรมาโน่มาเดี๋ยวโรมาโน่ก็จะมาตอบคำถามต่างๆซึ่งมีคนเข้าไปถามครับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะถามว่าโรมาโน่ มีข่าวอเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์อัปเดตบ้างไหม นะ อยากรู้จริงๆเนี่ยคุณบ๊อบบี้เชนโก้เนี่ยเขาก็ไปถามให้แล้ว โรมาโน่มาตอบครับว่า เป็นรูปหัวใจสีแดงก็คือลิเวอร์พูลแล้วก็รูปนาฬิกาทรายนับถอยหลัง ก็เพราะว่าโรมาโน่เขาก็พูด ไปหลายที่แล้วว่าสัปดาห์หน้านะครับทุกอย่างจะน่าจะเสร็จสิ้น ก็รอนิดนึงครับแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่าเพิ่งร้อนใจอะไรกันเกินไป ทีนี้ครับมาดูกันที่ฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กกันบ้างนะครับนะก็เป็นสายข่าวในฟุตบอลเยอรมัน แกก็ confirm นะครับเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับลิเวอร์พูลโดยตรงแต่มันเกี่ยวทางอ้อม แน่นอนไลท์เป็นหนึ่งในคนที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบแต่เหมือนลิเวอร์พูลรู้อยู่แล้วว่าไลท์ไม่เลือกลิเวอร์พูลไม่อยากมาลิเวอร์พูลคือไม่งั้นลิเวอร์พูลต้องไปคุยแล้วทั้งเรื่องของราคาเรื่องของใจอะไรเงี้ยนักเตะไม่เคยมองลิเวอร์พูลเลย แต่ทีเนี้ย ผมพูดมาตลอดว่าอาร์เซนอลเป็นเต็งอาร์เซนอลเป็นเต็งอาร์เซนอลเป็นเต็งแต่ตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าไม่แน่นอนซะแล้ว เพราะว่า บาเยิร์นอาจจะขึ้นมาเป็นเต็งร่วมแล้วด้วยซ้ำแพทเทนเบิร์กย้ำนะครับว่า ตัวของโทมัสทูเคิลตัวแทนแล้วก็ตัวแทนจากสโมสรบาเยิร์นได้มีการนัดคุยกับตัวแทนของทางดีแคนไลซ์ ที่ลอนดอน นะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับและเดี๋ยวจะมีการพูดคุยใหม่และบาเยิร์นวางแผนไปแล้วว่านะ want to prepare เนี่ยคือพวกเขาวางแผนไปเลยว่าเดี๋ยวจะทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เป็น step ถัดไป โดยดีลนี้โทมัสทูเคิลกุนซือของบาเยิร์น request เองและเหมือนตัวนักเตะก็โอเคด้วยโอเคกับเฮ้ยร่วมงานกับทูเคิลที่บาเยิร์นน่าจะโอเคตัวนักเตะขอเตะยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดชิงให้จบก่อนพอจบนัดชิงแล้วเดี๋ยวทุกอย่างกระบวนการน่าจะมาคือตอนนี้ก็น่าจะเป็นอาร์เซนอล แย่งกับบาเยิร์นแบบเป็นหลักๆ2ทีมนี้ แล้วถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลขนาดนั้นมันเกี่ยวทางอ้อมก็คือเราก็ต้องกลับมานึกถึงคนนี้ และอันกาวันแบชซึ่งก็เป็นข่าวกับเราด้วยเนี่ย คือบาเยิร์นพยายามยื้อตลอดว่าไม่ขายไม่ขายไม่ขายอย่างเงี้ยนะโทมัสทูเคิลก็บอกไม่ขายไม่ขายแต่ว่า เนี่ยคุณจะซื้อกลางใหม่อีกแล้วอ่ะแล้วคุณก็เซ็นคอนนาดไลเมอร์มาแล้วด้วย แล้วก็คิมมิดคุณก็ล้างคุณอาจจะปล่อยโกเลก้าหรือเปล่าเราผมไม่รู้แต่ว่า สุดท้ายท้ายที่สุด ถ้าตัวนักเตะแบบมองแล้วว่าไม่ได้รับโอกาสลงเล่นตัวนักเตะขอย้าย สื่อนะครับอย่างเนี่ย แคลรี่ฮูเนี่ยเขาก็เป็นสายข่าวของบาเยิร์นก็บอกว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นตัวเลือกที่ตัวนักเตะสนใจเพราะคุยกับลิเวอร์พูลไปแล้ว ในเบื้องหลัง ก็เนี่ยมันเกี่ยวอ้อมๆไงว่าพอการมาของถ้าเกิดได้ดีแคนไลท์ขึ้นมาเนี่ย มันจะอยู่ยังไงใช่ไหม ขณะเดียวกันข่าวเกี่ยวกับบาเยิร์นและเชื่อมโยงกับนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีหวือหวาฮือฮามาอันหนึ่งครับก็คือเบนจามินปาวาคือเราเคยได้ยินคิกเกอร์รายงานเป็นเจ้าแรกเลยซึ่งเราต้องให้เครดิตครับว่าคิกเกอร์เร็วสุดแต่ว่าที่ตามมามันเหมือนเป็นการ confirm ว่าเฮ้ยน่าจะจริงแล้ว โดยฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กผมเห็นอย่างนี้ก่อนผมเห็นใน Twitter เขาโพสต์กัน ว่าเครดิตมาจากแพทเทนเบิร์กเครดิตมาจาก Sky Sport News แต่ผมยังไม่เห็นต้นทางซึ่งในเบื้องต้น ที่เขาโพสต์กันเนี่ยมันก็จะเป็นสั้นๆว่าเบนจามินปาวาต้องการย้ายออกจากสโมสรในซัมเมอร์นี้ซึ่งอันนี้เรื่องจริงเขาจะไม่ต่อสัญญาสัญญาเขาเหลือปีเดียวนะครับกองหลังคนนี้ นะแล้วก็สโมสรที่อยู่ในการแข่งขันก็คือเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้อินเตอร์มิลานแล้วก็บาเยิร์น ไม่ใช่แล้วก็จบที่อินเตอร์มิลานนะครับส่วนบาเยิร์นเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ขอสัก30ล้านปอนด์30ล้านยูโรบวก option อีกก้อนหนึ่งก็อาจจะ อยู่ที่ประมาณ25ล้าน30ล้านปอนด์ถ้าคิดเป็นเงินปอนด์น่าจะประมาณนี้หรืออาจจะพิจารณา a player swap ด้วยก็คือการแบบแลกเปลี่ยน ผู้เล่นด้วย พิจารณาหลายอย่าง นะทีนี้ผมก็พยายามไปดูต้นฉบับเพราะว่าถ้าจะดูแต่ ต้นแค่ว่า Twitter อย่างเดียวเราไม่รู้ว่ามัน make ขึ้นมาไหมแบบผมพยายามหาจริงเพราะใน Twitter ของ เพเทนเบิร์กไม่มีแต่ผมไปเจอต้นทางจริงๆครับจาก Sky Sport เยอรมันครับนี่คือ Sky Sport เวอร์ชันเยอรมันนะ นี่ฮะเขาก็เหมือนอัปเดต อนาคตของปาวากับแองนองเดสที่ทั้งคู่อยากย้ายออกแล้วก็บาเยิร์นตั้งราคาค่าตัวไว้แล้ว ในส่วนของเบนจามินปาวานี่ครับ เขาก็เหมือนคือต้องบอกงี้ฮะว่าฟลอเรียนเพเทนเบิร์ก เขาเป็นนักข่าวของ Sky Sport เยอรมนีด้วยเขาก็มา ตอบใน Sky Sport เยอรมนีด้วยว่าปาวาเนี่ยย้ายออกแน่ๆในซัมเมอร์นี้โดยทีมที่สนใจก็เป็นทีมที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเลยนะเนี่ยเขาบอกว่าเรอัลมาดริดแต่ว่าในตรงนี้พอแปลจากภาษาเยอรมันเป็นภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า he had offer from นะก็เหมือนเขาได้รับข้อเสนอจากแต่ผมไม่รู้ว่าได้แล้วจริงหรือเปล่าหรือว่ามันแปลงมาแล้วมันเพี้ยนจากภาษาเยอรมันแล้วเป็นอังกฤษนะ แต่เบื้องต้นสื่ออื่นที่เขาแปลมาเขาใช้คำว่าแค่แบบเป็นทีมที่สนใจอ่ะก็คือมาดริด บาร์ซ่าลิเวอร์พูลยูไนเต็ดซิตี้แล้วก็อินเตอร์เนี่ย1 2 3 4 5 6 6ทีมนี้ที่สนใจ นะครับแล้วก็ค่าตัวตรงกับเมื่อสักครู่นี้เลยว่า30ล้านยูโรบวก ก็ประมาณ30ล้านปอนด์นั่นแหละ บวกออปชั่น นะครับนี่คือในส่วนของอันนี้ที่ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งด้วยผมจะบอกว่ามันรายงานตรงกันหลายเจ้า แสดงว่ามีมูลอยู่ในนั้น อาเบนไซตุ้งนะครับหนังสือพิมพ์เจ้าหนึ่งที่เป็นของแคว้นมิวนิก ก็คือเอางี้พูดง่ายๆว่าสื่อท้องถิ่นของในเมืองมิวนิกอ่ะเมืองบาเยิร์นมิวนิกอ่ะนะฮะ เขาก็รายงานตรงกันว่าบาเยิร์นต้องการประมาณ 30-40 ล้านยูโรก็จะแบบไม่ได้ห่างกันมากเห็นไหมตัวเลขแล้วก็ทีมที่สนใจ เขาก็บอกนะครับว่ามิลานแมนยูไนเต็ด เรอัลมาดริดลิเวอร์พูลบาร์ซ่าอะไรเหมือนกันเลยชื่อก็ค่อนข้างไปทางเดียวกันดังนั้น ก็เป็นการ confirm แล้วแหละว่าทางฝั่งเยอรมันเขาทราบมา ว่ามีทีมเหล่านี้สนใจ ก็รอติดตามดูว่าลิเวอร์พูลจะจริงจังกับดีลนี้ในอนาคตมากแค่ไหนแต่ว่าเมื่อกี้สังเกตไหมมันมีข่าวกับเรอัลมาดริดด้วยใช่ไหมฮะ ครั้งหนึ่งครับเมื่อปี 2017 เบนจาแมงปาวานะโอ้โหกี่ปีที่แล้วเนี่ย6 ปีที่แล้วปัจจุบัน 27 ตอนอายุ 21 ปีนะตอนอายุ 21 ปีเขาเคยสัมภาษณ์ไว้ว่าความฝันของเขา ฝันสูงสุดของเขาคือการย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริด โอ้โหพอเห็นคำว่าฝันอยากไปเล่นมาดริดเนี่ย ก็ <laughs> เสียวสันหลังวาบเหมือนกันนะฮะ อ่ะทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องราวของมิกกี้ฟันเดอร์เวนกันบ้างมีบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อเดือนมกราคมซึ่งบอกว่าชื่นชอบลิเวอร์พูลในเรื่องอะไรเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนได้ไหมก็ขอบคุณรถยนต์ Suzuki New Ertiga Smart Hybrid นะครับมาพร้อมกับแคมเปญดีๆด้วยนะครับร่วมสร้างสังคมไทยนะครับSuzuki Cause We Care นะครับดื่มไม่ขับเหนือกว่าความใส่ใจเข้าใจทุกความต้องการนะครับ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับสิทธิพิเศษมากมายไปสอบถามได้หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ suzuki.co.th ก็ได้นะครับฝากเอาไว้ด้วย มิกกี้ฟานเดอร์เวนครับกลับมากันที่เรื่องนี้ฮะ คือ หลังจากเริ่มเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลใช่ไหมก็มีทั้งเพจ Twitter เว็บไซต์ดังต่างๆนะก็เริ่มไปขุดบทสัมภาษณ์เก่า ของมิกกี้ฟานเดอร์เวนนี่อย่างที่เห็นในภาพคนนี้เลยที่เป็นข่าวกับเราตอนนี้ เป็นบทสัมภาษณ์ที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับเว็บไซต์ Wolfberger แล้วก็อ่านไม่ออกแล้วเอาเกมเมนเอาไซตุ้งเนี่ยนะเอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเว็บต้นทาง นี่ เห็นไหมเห็นสีแดงๆที่เขาโน้ตไหมแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแต่ต้นทางมันอ่านไม่ได้มันต้องสมัครสมาชิกก่อนนี่ เขาก็สัมภาษณ์แบบ Exclusive ไว้กับเว็บไซต์นี้เมื่อเดือน มกราคมประมาณปลายปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ประมาณ4เดือนที่แล้ว นะหนึ่งในบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจที่เขาพูด มันมีเกี่ยวกับลิเวอร์พูลยังไงอ่ะผมจะเล่าให้ฟัง โดยเขาบอกว่า ถ้าคุณถามผมว่าตอนนี้ลีกไหนดีที่สุดในโลกผมก็ต้องบอกว่าอังกฤษในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยผู้เล่นระดับโลกทั้งนั้นเลย ผมเองก็ตั้งเป้าว่าสักวันหนึ่งถึงจุดหนึ่งผมก็อยากจะไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกัน ครั้งหนึ่งนะผมเคยไปดูบอลที่แอนฟิลด์ไปกับคุณพ่อ นะผมไปกับคุณพ่อแล้วผมจำได้เลยว่ามันเป็นเกม Boxing Day ลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลโอ้โหผมขนลุกมากๆบรรยากาศในสนามแฟนบอลร้องเพลง You Will Never Walk Alone นะ มันยอดเยี่ยมมากแล้วมันคงเหมือนฝันเลยถ้าผมได้ย้ายมาเล่นมันคงเหมือนฝันนะถ้าใครได้ย้ายไปเล่นที่นี่ เขาคงไม่ได้บอกถึงขั้นว่าเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาเคยประทับใจในการมาดูบอลที่แอนฟิลด์อ่ะ แล้วผมก็ไม่แปลกใจว่าทำไมสื่อจับโยงลิเวอร์พูลไปเชื่อมโยงกับมิกกี้ฟานเดอเวนกองหลังคนนี้นะมันมี story เรื่องราวที่เขาเคยพูดถึงเราอยู่ แต่มันจะเกี่ยวข้องกัน 100% แค่ไหนติดตามความคืบหน้าในอนาคตครับ ติดตามความคืบหน้าในอนาคตนี่ส่วนอันนี้เป็นตัวเทคให้ดูนะว่าเขาพูดแบบนี้จริงๆเพื่อนๆลองกดหยุดคลิปแล้วก็ลองดูเองว่าผม แปลมาจากตรงนี้จริงๆนะ โอเคทีนี้ข่าวสีสันครับ ลูกชายของยอชชมัตเคอร์นะฮะชมัตเคลูกชายของยอชชมัตเคที่เข้ามาเป็นผอ.กีฬาของเราเนี่ยลูกชายเขาชื่อว่านิวส์ชมัตเค ล่าสุดเนี่ยคิกเกอร์บอกว่า ถูกแต่งตั้งครับให้ได้เป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของโบรุสเซียมึนเช่นกันบัก ลูกชายก็วนเวียนอยู่ในวงการนี้เหมือนกันนะ หน้าคล้ายๆคุณพ่ออยู่นะทีนี้ลูกชายเขาเนี่ยไปอยู่กลัดบักใช่ไหมครับกลัดบักมีใครอยู่ที่นั่นเราสนใจใครที่อยู่ที่กลัดบักนึกให้ดี เราสนใจคนนี้ฮะมานูโกเน่ของกลัดบัก สื่อก็โยงกันเลยทีเดียวพอหลังจากข่าวนี้มาปุ๊บเพจเปิดสื่อนู้นสื่อนี้ก็แบบเฮ้ยโอ้โหมันจะเกี่ยวกันไหมเนี่ยแบบลิเวอร์พูลกำลังจะไปเซ็นแบบกำลัง สนใจแล้วก็กำลังคุยกับมานูโกเน่อย่างนี้ถ้าไปคุยก็ง่ายสิก็คุณพ่อเขาอยู่ลิเวอร์พูลอ่ะ หมายถึงว่าคุณพ่อชมัคเคอร์ผู้พ่อเนี่ยอยู่ลิเวอร์พูลส่วนชมัคเคอร์นิวชมัคเคอร์เนี่ยอยู่กันบักโอ้โหคุยกันก็พ่อคุยกับลูกก็ง่ายเลยสิ อันนี้ก็เป็นสีสันนะฮะ <laughs> แม่ อาจจะได้เห็นพ่อคุยกับลูกนะฮะตอนดีล ในดีลนี้ถ้าเกิดเราเอาจริงจังนะ ครับโรเบโตฟิมิโน่ครับเดี๋ยวมีการเตรียมลิเวอร์พูลก็มีการทำเขาเรียกอะไรนะ documentary ก็คือสารคดี ประวัติของทางโรเบโตฟิมิโน่ที่อยู่กับเรามานู่นนี่นั่นแล้วก็เตรียมปล่อยออกมาซึ่งมี trailer หรือที่เรียกว่าตัวอย่างปล่อยออกมา2นาที52แล้วก็ฟิมิโน่พูดตอนท้ายว่า ทุกคนรอเลยนะผมกำลังจะปล่อยความลับให้พวกคุณได้รู้ความลับที่ผมไม่เคยบอกมาก่อนอะไรก็จะเป็นสารคดีพิเศษ เกี่ยวกับฟิมิโน่เดี๋ยวก็คงปล่อยทางในลิเวอร์พูลแหละฮะเดี๋ยวถ้ามันปล่อยออกมาแล้วมีเนื้อหาสำคัญอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเรามาติดตามกัน นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ สีสันอีกอันหนึ่งที่นำมาฝากกันก็คือนี่ ริชาร์ลิซงซีซั่นที่แล้วนะครับ27 นัดนะ1ประตู3แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกส่วนอลิซงเบเกอร์ซึ่งเป็นประตูนะเป็นผู้รักษาประตู173 นัดในพรีเมียร์ลีกทำเป็น1ประตูกับ3แอสซิสต์เท่ากันเลย นะ นี่เป็นสีสันนะฮะ แล้วก็ฝากด้วยครับสำหรับสตรีมเกม FIFA Online 4นะครับเมื่อวานนี้หัวข้อเกี่ยวกับการบ้านที่ลิเวอร์พูลต้องแก้ในช่วงซัมเมอร์นะแล้วก็ เบอร์เสื้อเมื่อวานพูดคุยกันเรื่องเบอร์เสื้อด้วยว่าใครควรย้ายไปใส่เบอร์ไหนอะไรยังไงผมคุยไว้ในสตรีมตัวนี้ก็ฝากไปติดตามได้ในสตรีมเกม FIFA Online 4ครับกดเข้ามาดูในช่องของผมได้เลยนะเลื่อนลงมานิดนึงก็จะมี playlist มีอะไรอยู่นะน่าสนใจมากตอนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ กด Subscribe ด้วยตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ 300,000 ซับขอบคุณทุกคนที่ยัง เดินเคียงข้างกันมานะครับแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยเห็นไหมครับนี่ครับขอบคุณทุกคนนะฮะวันนี้หมดเวลานะครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ